M'en bats les couilles.
โรดิโก้ส่งมาที่คันโตน่ายกมาให้เปเล่อย่างนี้เรียบร้อยวิ่งยาว
Rien à
สวัสดีครับน้องๆเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้เราก็มาสะสมถ้วยเหมือนเดิมนะครับ ผมใช้แผน 4-3-3 Attack นะครับคันโตน่าโรดิโก้แล้วก็เอ็มบัปเป้เหมือนเดิมนะครับ เจอกับ 4-3-3 Holding ริชาริสันโรดิโก้วินิซิอุสโอ้โหสามทหารเสือตัวนี้ถือว่าน่ากลัวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับว่าจะสู้ได้หรือเปล่า กาก้าส่งมาให้ฮาคิมิกลับมาที่เวอร์ลอนนะครับ โรดิโก้ โยกหน่อยครับส่งกลับมาที่เวอร์ลอน เวอร์ลอนม้วนไปส่งมาให้ฮาคิมิ ยิงยาวมาถึงโรดิโก้ โยกไปที่โรดิโก้มันต้องเล่นเชิง โรดิโก้เป็นไงแล้ว โรดิโก้เปิดมาให้เป้ไกลไปหน่อยโอ้โห เปิดไกลไปหน่อยครับ ได้เปิดมุมครับชวัยเปิดมาให้เฟอร์ดินานโอ้โห มันจะแม่นอะไรขนาดนั้นครับเฟอร์ดินาน
Well, here's the replay, and what a well-delivered cross this is.
เปิดสวยเกินชวัยเนี่ย
Perfectly placed, and then what a great finish as well. Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
นำ1 ประตูแล้วนะครับ
It's a great goal.
คิซิโอ ส่งมาให้ฮาคิมิฮาคิมิเปิดยาวครับโอ้โห กะโลสอยหน้าโก โอนาน่าปัดทิ้งไปได้นะครับไม่งั้นเราเรียบร้อย โดนเปิดมุมมาที่ลูดิเกอร์มงทิ้งไป คันโตนา โรดิโก้โอ้โหโดนตัดหน้าไปได้ครับ เวอร์ลอนแย่งบอลมาได้ ไม่เอาดุงเชิงหน่อย โอนาน่าส่งมาให้ เฟอร์ดินานด์ คิมี่ส่งมาให้โรดิโก้ครับ โรดิโก้ รอเชิงรอเชิง โอ้โหเกือบเมื่อกี้เกือบไม่ได้ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ ไม่ไปไม่ได้ต้องโยกหน่อยดิเบเม่เปิดมาโอ้โห ไปกดค้างตัวนั้นมันวิ่งเลย โอ้ย หลังทะลุครับโรดิโก้แหมดีนะฮากิมี่วิ่งเร็วครับ ฮากิมี่มันวิ่งเร็วอยู่แล้ว โรดิเกอร์ส่งมาให้เฟอร์ดินานด์ เฟอร์ดินานด์ให้ชวัย เวอร์ลอนส่งมาที่โรดิโก้อีกแล้วนะครับ โยกหลอกรอเชิงอะไรวะ โอ้โหเสียฟอร์มเลยเงี้ย ดิชาลิสัน มา เอ้ยไม่ได้ ฮาคิมิเอา นี่มันต้องงั้นดิ ส่งมาที่เวอร์ลอน เวอร์ลอน ส่งมาที่เอาเลยไปไหนวะ หมดเวลาครึ่งแรกพอดีนะครับ มาดูครึ่งหลังกันต่อนะครับผม มาคิซิโอส่งมาที่ฮาคิมิ ฮาคิมิเปิดยาวโอ้โห มันต้องเอาไม่ได้ไม่ได้ เจอสายเปิดบอลก็แล้ว เบอร์เม่ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ ยอมไม่ได้ครับเจอสายเปิดโหม่งเดี๋ยวโอกาสหลุด เปิดมาที่โรดิโก้โอ้โหโดน เฟอร์นันเดสเสยไปได้ครับโรดิโก้ไม่เอา เวอร์ลอนเตะอะไรวะเนี่ย อุ้ย กลับไปกลับมา ได้เปิดมุมนะครับ ลูดิเกอร์อีกแล้วกองหลัง2ตัว สุดโหดครับ กองหลัง2ตัวนี้
Well, here it is again. Just look at the quality of the cross. It's inch perfect, which makes it a
สองลูกนี้ได้มงทั้งคู่เลยนะครับ กาก้าหมดแล้วเอาเปเล่เข้าไป สเตอร์ลิงเปิดอีกแล้ว ดีนะรู้ทัน ต้องมองหลังไว้ตลอด อย่างนั้นพวกเปิดมงแน่ อุ้ยวินิซิอุส วินิซิอุสโยก หลอก มาคิซิโอโอ้โหโอนาน่าปัดไปได้ครับ แน่นอนเกิน โดนเปิดมุมนะครับเปิดมา โอ้โหลูดิเกอร์เอาบ้าง เบเม่โอ้โหไปยืนหลังเขาตัวก็น้อยกว่าเสร็จเลย
Into the box, just begging someone to get on the end of it, and it's a
คันโตนา
which is made to look
ส่งมาที่ชวัย
goal.
กลับมาที่เบเม่นะ โยกกลับมาให้ลูดิเกอร์ เอ็มบัปเป้อ้าวยังได้อยู่ได้อยู่ เบเม่ เบเม่เปิดมาลูดิเกอร์เอ้ยลูดิโก้ วินิซิอุสเจอฮาคิมิส่งมาที่เดยอง เปเล่ให้โรดิโก้นะครับ โรดิโก้โยกครับ
They've certainly played the
เปเล่ ส่งมาที่คันโตนาโอ้โหไม่ได้เอาไม่ใช่คันโตนานี่หว่า
now just not long left.
อุ้ยอุ้ย อุ้ย บาเวเด้โยก เอาไงเอาไงวินซิอุส ดึงบอลทำทรงอ้าวเสร็จลูดิเกอร์ครับ โรดิโก้ส่งมาที่คันโตนา ยกมาให้เปเล่อย่างนี้เรียบร้อยวิ่งยาว ปัน เรียบร้อย ถ้าโกไม่วิ่งออกมาโอกาสไม่เข้าก็มีเยอะนะครับมีเยอะเหมือนกันนะครับ แม่ เรียบร้อยเลยนะครับ
This again. He's so
กองหลังเขาจะบีบถึงอยู่แล้ว
Of course the defending could be better.
เขาละไปกดให้โกออกมาเนี่ยอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม
They dominated midfield and they created.